เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องพี่ใหญ่พลัง 9999 ผันตัวอยากจะเป็นนักเวทนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วไปดูกันเลย เมื่อ 300 ปีที่แล้ว พี่ใหญ่ยูเรนัสได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องพวกเรา ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้พวกเราสามารถจัดการกับราชาปีศาจลงได้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่สามารถฆ่ามันได้จริงๆก็ตาม ทำได้แต่ผนึกร่างกายกับวิญญาณของราชาปีศาจเอาไว้เท่านั้น พวกเราไม่มั่นใจว่ากองทัพของราชาปีศาจจะไม่กลับมาอีก นั่นคือเหตุผลที่พวกเราตัดสินใจ ที่จะเปิดสถาบันแห่งนี้ขึ้นมายังไงล่ะ และ300 ปีต่อมาผมก็ได้กลับมาเกิดเป็นแชนนอนเทอไร และนั่นคือวิธีที่ผมได้กลับมาเจอพี่ใหญ่ ลูก้านั้นชอบเรียกฉันว่าพี่ใหญ่อยู่ตลอด แต่พวกเรานั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวพันกันแต่แรก ฉันอายุมากกว่าเธอ5 ปี เพราะงั้นฉันเลยสอนอะไรให้ตั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวิชาดาบหรือการล่า ฉันปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับพี่น้องแท้ๆ และเธอก็เห็นฉันเป็นพี่ใหญ่ตั้งแต่ตอนนั้น ลูก้าเธอกลับมาเกิดเป็นผู้ชายงั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่ผมยังเป็นผู้หญิงอยู่ แต่ว่าเธอเหมือน นั่นก็เป็นเพราะว่าครอบครัวของผมเองนะ พวกเขาต้องให้ผมเข้าร่วม กับหน่วยรักษาการซึ่งอนุญาตให้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ที่สามารถเข้าร่วมได้ นั่นเลยทำให้ผมต้องอาศัยอยู่สถาบันแห่งนี้ในฐานะเด็กหนุ่มนะ ต้องลำบากเอาผ้ามันพันรอบหน้าอกเอาไว้ด้วย มันแน่นมากเลยนะ แต่ว่าเพื่อที่ผมจะได้กลับไปเป็นผู้กล้าอีกครั้งก็ต้องอดทนล่ะนะ ว่าแต่ทำไมพี่ใหญ่ ถึงได้เข้ามาเรียนที่สถาบันนี้ล่ะ ฉันเล็งไว้ที่จะเป็นสุดยอดนักเวทนะ อะไรนะ พี่ใหญ่เคยพูดด้วยตัวเองว่ากล้ามเนื้อนั่นคือความยุติธรรมไม่ใช่เหรอ แล้วมันเป็นเรื่องน่าตกใจยังไง แน่นอนว่าต้องตกใจสิ ก็พี่ใหญ่น่ะ เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดนี่นะ แต่ว่าผมรู้ยังไงพี่ใหญ่ต้องทำได้อยู่แล้ว นี่มันเยี่ยมไปเลยนะเนี่ย พวกเราไม่ใช่อยู่แค่ห้องเดียวกัน แต่ยังได้ที่นั่งใกล้กันอีกด้วยล่ะ มันคงจะเป็นโชคชะตางั้นสินะ ชิ หมอนั่นก็ได้แฮะ เอาล่ะ ช่วยเงียบกันด้วย ฉันเป็นครูประจำชั้นของห้องนี้ มาย่า ฟาบริส ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันจะเป็นคนที่คอยดูแลพวกเธอ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นเวลาทั้งหมด3 ปี ต่อไปก็ช่วยแนะนำตัวเองกันทีละคน เริ่มจากเธอข้างหลังสุดก่อน ได้เลยค่ะ ฉันมีชื่อว่าแอปปี้นิวิลค่ะ ถึงจะเห็นฉันเป็นแบบนี้ แต่ว่าความฝันของฉันนั้นอยากจะเป็นนักบุญล่ะ ฉันชื่อแคล ทวินเทส หลังจากสำเร็จการศึกษา ฉันจะเข้าร่วมกับกองอัศวินเพื่อที่จะเป็นปรมาจารย์ดาบ แอปปี้กับแคลงั้นเหรอ ถึงทั้งคู่จะดูแตกต่างกันแต่ว่าก็น่ารักดีแฮะ เธอคนนั้นอยากจะเป็นอัศวินงั้นเหรอ เอ๊ะ พี่ใหญ่เอาแต่มองพวกเขาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ รัม ยูริสเตอร์ ถ้าเกิดว่าราชาปีศาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่ถูกเลือกเป็นผู้กล้าคนต่อไป เขาเป็นทายาทของตระกูลยูริสเตอร์นะ เพราะงี้เลยทำตัวโอ้อวดแบบนี้สินะ ฉันชื่อมาอันโซ ฉันฝันว่าอยากจะเป็นนักปราชญ์นะ เอกิลชวาย ฉันอยากจะเป็นสุดยอดนักเวทและหลังจากนั้นจะสมัครเข้าเป็นนักเวทในราชสำนักหลังจบการศึกษา นักเวทในราชสำนักงั้นเหรอ จะต้องเก่งมากๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าเขาได้คะแนนพลังกาย 9999 หรอกเหรอ แต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดของเครื่องวัดนะ แต่ฉันเห็นเขาใช้เวทสายฟ้าระหว่างการสอบด้วยนะ ก็นะ ถ้าเขาอยากจะเป็นนักเวทในราชสำนักก็ต้องใช้เวทมนต์ได้อยู่แล้ว จะบอกว่าเขาไม่ได้ฝึกความแข็งแกร่งมางั้นเหรอ แต่ด้วยร่างกายแบบนี้เขาสามารถเป็นนักรบได้สบายเลยนะ ชิ ฉันไม่ได้เชิดฉายก็เพราะแกนั่นแหละ ต่อไปเป็นผมสินะ ผมชื่อแชนนอนเทอไรฮะ พวกเราอยู่ห้องเดียวกันกับเขาด้วยล่ะ ถึงผมจะสอบเข้าที่นี่ด้วยลำดับที่หนึ่ง ถึงอย่างนั้นผมก็ยังห่างไกลกับคำว่าเก่งที่สุดอยู่ดีแฮะ เพราะว่ายังมีอีกคนที่แข็งแกร่งและหล่อกว่าผมอยู่ และเขาก็เรียนอยู่ที่สถาบันแห่งนี้ และห้องนี้ด้วย หา มันอะไรวะเนี่ย ผมรู้เกี่ยวกับตัวเขาทุกอย่าง เพราะผมเป็นหนี้ชีวิตเขา ไม่ว่าจะเป็นวิชาดาบเวทมนต์หรือทักษะการเอาตัวรอด เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งใจดีและสามารถพึ่งพาได้ เขาเป็นคนที่ผมเคารพมากที่สุดในชีวิต เมื่อผมนึกถึงช่วงเวลานั้นบนเนินเขา ที่เต็มไปด้วยดวงดาวและเราถูกล้อมรอบไปด้วยมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ปราศจากความกลัวหรือความลังเลใดๆ เขายืนอยู่ที่แนวหน้าและปกป้องพวกเราจากเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง อ่ะ พี่ใหญ่ในตอนนั้นเขาดูเท่มากๆเลยล่ะ เขาเผชิญกับเปลวไฟทั้งหมดเพียงลำพังและไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะ ดูเหมือนเขาจะไม่เป็นอะไรจริงๆด้วย ที่พวกเราปลอดภัยนั้นต้องขอบคุณเขาเลยล่ะ แม้เขาจะอยู่ในสถานการณ์อันตรายแบบนั้น เขาก็คงรับมันไว้อยู่ เขาหันถามเบาๆว่า พวกเธอปลอดภัยใช่ไหม ท่าทีของเขาดูเหมือนจะบอกพวกเราว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของฉันหรอก เขาเป็นทั้งคนที่มีน้ำใจและพึ่งพาได้ตอนนั้น ผมคิดในใจขอบคุณพี่ใหญ่ที่ร่างกายของผมไม่มีรอยขีดข่วนเลย เขาช่วยผมไว้อีกครั้งแล้ว ผมอยากจะช่วยเหลือเขาสักวันหนึ่งเหมือนกัน พูดถึงการช่วยเหลือแล้ว ยังมีครั้งหนึ่งที่เขายังสอนวิชาดาบให้ผมและเขา แฮม ฉันนอนเธอไร ดิฉันให้แค่แนะนำตัวเองเท่านั้นนะ แต่เธอกลับสาธยายประวัติของเอเกอร์ซะได้ เฮ้อ ฟังนะเชนนอนคุง เนินเขาที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่เธอพูดถึงมัน หายไปเมื่อ200 ปีก่อนแล้ว เนื่องจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนะ แต่ว่านี่พอได้แล้วล่ะ พี่อยากจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับงั้นเหรอ เธอจะไปบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราไม่ได้นะ ผมขอโทษฮะ เดิมทีผมก็ไม่ใช่คนที่ปากพล่อยหรอกนะ แต่ว่า พอดีอารมณ์มันพาไปนะ ฮิฮิ จริงๆผมแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าพี่ใหญ่นั้นสุดยอดขนาดไหนนะ อย่าทำแบบนั้นอีกเลย ฉันไม่ได้อยากจะเป็นคนดังนะ เข้าใจแล้วก็พี่ใหญ่เป็นคนถ่อมตัวนี่นะ ด้านนั้นของพี่ใหญ่ก็เป็นด้านที่เท่เหมือนกัน ยินดีต้อนรับกลับจ้า โอ้ พวกเธอเป็นเพื่อนกันแล้วสินะ หรือว่าจะเป็นมากกว่าเพื่อนกันจ้ะ พวกเธอใกล้ชิดกันผิดปกติมากกว่าจะเป็นเพื่อนกันอีกนะเนี่ย พรุ่งนี้จะเริ่มการเรียนการสอนกันแล้ว ฉันคิดว่าพวกเราควรรีบนอนกันดีกว่า เพื่อที่จะได้ไม่เหนื่อยนะ ที่นี่มีห้องน้ำในตัวด้วยล่ะ นี่ฉันต้องอยู่ห้องเดียวกันกับเธองั้นเหรอ เธอก็รู้นี่ว่า หอนี้มันเฉพาะสำหรับผู้ชายเท่านั้นนะ และเธอก็เป็นผู้หญิงด้วย เพราะงั้นพวกเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ไม่ไม่ไม่ได้โปรดอย่าพูดแบบนั้นเลยนะพี่ใหญ่ ผมอยากอยู่กับพี่ใหญ่จริงๆนะ ได้โปรดละ จำตอนที่พวกเราออกไปผจญภัยกันได้หรือเปล่า จำได้แต่ว่า ผมเข้าเรียนที่สถาบันนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้ว ไม่มีทางที่ตอนนั้นผมจะไปอยู่หอผู้หญิงได้หรอก ได้โปรดอย่าไล่ผมออกไปเลยนะ ผมอยากอยู่กับพี่ใหญ่ ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่คิดว่าเธอเป็นผู้กล้าของพวกเรานะ ก็ได้ก็ได้ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะหันหลังให้ เธอไปอาบน้ำก่อนเลย เย่ ขอบคุณมากๆเลยฮะ มีอะไรงั้นเหรอ เปล่าๆไม่มีอะไร ไม่ระวังตัวบ้างเลย พี่ใหญ่ คืนนี้ช่วยมานอนกับผมได้ไหม ทำไมล่ะ เพราะว่าผมคิดถึงช่วงเวลาที่พวกเราออกไปผจญภัยกันนะ ตอนที่พวกเราเคยนอนด้วยกัน แล้วพี่ใหญ่ก็คอยลูบหัวผมเบาๆนะ มันทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย และมันทำให้ผมหลับทันทีเลย ในบรรดานักรบนับไม่ถ้วนลูก้านั้นได้ถูกรับเลือกจากพระเจ้าให้เป็นผู้กล้า เธอได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจสำคัญในการปราบราชาปีศาจและช่วยโลกใบนี้เอาไว้ แต่ในบางครั้งเธอก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถแบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นฉันเลยมักจะนอนกับเธอเพื่อให้เธอสบายใจ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับตอนนั้นแล้วนะ แต่ว่า ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้ง ผมกลัวว่าถ้าผมปิดตาลง แล้วพี่ใหญ่จะหายไปอีกตอนผมตื่นขึ้นมา เพราะงั้นได้โปรด ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าแค่คืนนี้คืนเดียวนะ โอเค พออยู่ข้างๆพี่ใหญ่แล้วรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเลย การที่ได้กอดเธอแบบนั้นทำให้ฉันนึกถึงเวลาที่เราสี่คนผจญภัยด้วยกันเลยแฮะ เป็นความจริงที่ว่าลูก้านั้นได้กลับมาเกิดใหม่ นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่ปาร์ตี้ของเราจะกลับมาเกิดใหม่เหมือนกัน ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง พวกเราสี่คนคงจะได้มาผจญภัยกันอีกครั้งแล้วนะ วันนี้เป็นวันเริ่มเรียนวันแรกสินะ ผมตื่นเต้นมากๆเลยล่ะ ที่ได้มาเรียนกับพี่ใหญ่นะ เลิกทำตัวติดฉันได้แล้วน่า อย่าลืมสิว่าเธอเป็นผู้ชายนะ เธอคงจะเป็นแคลควินเทสสินะ ไอคิวชวายงั้นเหรอ โอ้ เธอจำชื่อของฉันได้ด้วยงั้นเหรอ แน่นอนว่าฉันต้องจำได้อยู่แล้ว เพราะว่านายเป็นคนพิเศษในหมู่นักเรียนใหม่นี่นะ นายกลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่นักเรียนตั้งแต่ตอนสอบเข้าเชียวละ แล้วก็เป็นสัตว์ร้ายที่ล่อลวงเพื่อนร่วมชั้น ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นลูกสุนัขที่เชื่อฟังเขา สัตว์ร้ายงั้นเหรอ สิ่งที่มีชีวิตที่สกปรกน่าขยะแขยง ไม่เหมือนกับท่านยูเรนัส นักรบผู้ยิ่งใหญ่ยูเรนัส เขาได้เข้าร่วมกับกองอัศวินตั้งแต่อายุ 16 และได้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในทันที ไม่มีการป้องกันหรือชุดเกราะใดๆที่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเขาได้ ด้วยร่างกายที่แกร่งกว่าเหล็กกล้า เขามักจะยืนอยู่แนวหน้าเสมอ และเมื่อเขาต่อสู้กับราชาปีศาจ เขาได้ใช้ร่างกายของเขาเป็นโล่เพื่อปกป้องปาร์ตี้ผู้กล้าและช่วยโลกใบนี้ เขากลายเป็นแรงบันดาลใจของอัศวินทุกคนตั้งแต่นั้นมา เรื่องจริงที่ว่าลูก้าคือผู้กล้าที่กอบกู้โลกของเราแต่ ฉันคิดว่าคนที่เป็นผู้กล้าจริงๆคือท่านยูเรนัสต่างหาก เหตุผลที่ฉันได้เข้ามาเรียนที่สถาบันแห่งนี้ ก็เพราะว่าฉันอยากจะเป็นคนแบบเขา เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมพี่ใหญ่ไม่ลองเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของพี่ใหญ่ล่ะ ไม่ใช่แค่เขาหรอกนะ ที่เป็นคนที่แข็งแกร่งนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้กล้านักเวทหรือนักปราชญ์สหายทั้งหมดของเขานั้นล้วนแข็งแกร่งและไว้ใจได้ นั่นจึงทำให้เขาสามารถต่อสู้ได้ดี ยูเรนัสเป็นนักรบและเขาก็ได้ทำหน้าที่ในส่วนของเขา ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น เขาไม่ใช่ทั้งผู้กล้าตัวจริงหรือคนที่แข็งแกร่งที่สุดอะไรทั้งนั้น เธอไม่คิดว่าเธอกำลังทำให้ชื่อเสียงของเขาแปดเปื้อนหรือไง เฮ้ นายนะ กล้าดียังไงมาพูดแบบนั้นออกมาต่อหน้าฉันนะ ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉัน แต่ฉันจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาด
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ